จะไปปาร์ตี้ทั้งทีแต่ก็ห่วงสุขภาพด้วย คุณหมอพอจะแนะนำให้หน่อยได้ไหมคะว่าเราจะมีวิธีการกินแล้วก็ดื่มยังไงที่จะช่วยถนอมกระเพาะแล้วก็ตับของเราได้บ้างคะ
อืม ก็ข้อแรกเลยนะ ไม่ต้องไป อันนี้สำคัญ
ถ้าอยากดื่มแบบที่เพื่อนยังรักแล้วก็ตับยังรอดควรจะดื่มยังไงดีคะ
โอ้ ยากนะคำถามนี้ แต่ว่าปริมาณไหนที่เหมาะสมที่เราสามารถดื่มได้ ผู้ชายก็จะดื่มได้เยอะกว่าหน่อยนึงเขาบอกว่าสอง drink ต่อวัน ก็เท่ากับเบียร์สองกระป๋อง วิสกี้ก็ประมาณสองแก้ว ไวน์ก็ประมาณสองแก้ว ผู้หญิงก็ได้แค่หนึ่งครับ อันนี้ไม่ใช่แค่นี้นะ เราก็ต้องมี
กับแก้ม
ถูกต้อง ไอ้พวกนี้มันจะทำให้การดูดซึมของตัวแอลกอฮอล์น้อยลง แล้วก็ให้ดื่มแบบนี้ ดื่มแล้วก็ดื่มน้ำสลับกันไป มันจะทำให้ตัวแอลกอฮอล์ในร่างกายอ่ะมันถูก dilute ลงไปครับ แล้วก็ปริมาณความเป็นพิษมันน้อยลง
โอ้ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
ตับของเราเป็นอวัยวะสำคัญอวัยวะหนึ่งที่ทำลายพวกเชื้อโรคต่างๆนานารวมทั้งทำลายสารพิษ เช่นตัวแอลกอฮอล์นี่แหละ ถ้าเราจะรักเขาดูแลเขา เราต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เกิดตับอักเสบ เช่นแอลกอฮอล์ ไวรัส บี ซี พวกนี้มันเกิดมาตั้งแต่เด็กๆครับ เรารักษาได้ปัจจุบันนี้ครับ แต่คุณต้องเช็คก่อนบางทีมันไม่มันไม่มีอาการครับ อีกอันหนึ่งก็คือโรคไขมันเกาะตับอันเกิดมาจากโรคอ้วน หรือว่าพฤติกรรมที่เป็นไลฟ์สไตล์สมัยเนี้ยปีนึงเราก็มาเช็คตับทีนึง อัลตราซาวด์ทำไฟโบรสแกน เจาะเลือด ดูว่าค่าตับอักเสบมีไหม มีโรคที่เราจะต้องชี้นำไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า ถ้ามีจุด มีก้อน หรือมีติ่งใดๆก็ปรึกษาแพทย์ได้ครับ